สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Power Martin นะครับ อ่า อันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ออกมาท็อปสุดแล้วนะครับ มาจาก หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ จนตอนนี้เป็นรุ่น สองหมื่น แล้วนะครับผม อ่า สเปคนะครับ สเปค หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ ต่อละ channel นะครับผม ถ้า สี่ โอห์มอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับผม อ่า วัตต์สูงมากเลยนะครับ ก็ข้างในอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นคาวปลาสองชั้นเลยนะครับ อ่า สเปคแบบ เต็มเต็มเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด โลเลยนะครับ สี่สิบเจ็ด โลเต็มนะครับผม ก็ ราคาก็ ไม่ได้แรงมากนะครับ บริษัทเขาทำมาตัวท็อปคือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทรวมส่งครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย รวมส่งเท่านั้นนะครับ อันนี้คือท็อปสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรุ่น ไหนท็อปกว่านี้นะ ตอนนี้ที่บริษัทอะแต่ว่าก็ อนาคตไม่แน่ว่าจะมีออกมาท็อปกว่านี้อีกนะ แต่ว่าก็สเปคเหลือๆแล้วนะครับ ประมาณนี้ สี่คูณสี่ นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาใน Facebook ผมได้เลยนะครับผม ตอนนี้มีของพร้อมส่งแล้วนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับผม